แต่น้ำเงินกับแดงเนี่ย
ครับ
เปลี่ยนไหม
นี่มวยเหรอ
น้ำเงินกับแดงนี่เปลี่ยน
มุมแดงมุมน้ำเงิน
มุมแดงมันเปลี่ยนไหมมองแล้วเปลี่ยนไหมจากการ
นะครับ ก็
สถานการณ์เหรอ
ยังไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยนเหรอแต่ดูเหมือนว่าการไปเจอกันเมื่อวันอาทิตย์ที่6
ยังไม่เปลี่ยน ครับ
ตุลาเนี่ยดูเหมือนจะดีขึ้นไหมความระยะห่างก่อนหน้านี้
คือจริงๆไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอกัน ผมบอกเลยนะไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอกัน
เอ้า
พับลิกอาจจะเห็น
ตอนวันที่ 6 ตุลา
นะ ว่า 6 ตุลามีข่าวเล็ดลอดครั้งแรกแต่ผมทราบมาว่า เจอกันมาก่อนนั้น
เดือนไหน
นี่ เขาคุยกันมาก่อนแล้วแต่รอบนี้มันเป็นการ
คุยกันแล้ว มันตรงมันไอ้ birthday boy
คล้ายวันเกิด ใช่
วันเกิดคุณเนวินวันที่4 ใช่ไหม
วันศุกร์วันเสาร์เนี่ย
4 ตุลาใช่ไหม
ใช่ศุกร์เสาร์เนี่ยเขาอยู่กันที่บุรีรัมย์งานใหญ่เลย
มัน หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้ยหัวอะไรต่างๆแต่มันมีเรื่องหมางใจกันนิดนึง
เรื่องอะไร
อืม
วันเกิดที่บุรีรัมย์ดันไปประกาศว่าจะสนับสนุน
ใช่ ให้
อนุทินเป็นนายก
เอา
อ๋อวันนั้นนะพูดเลยเป็นนายกเร็วๆด้วยนะบอก
ใช่
นี่วันนั้น
เหมือนเลื่อยลูกป่ะ
เหมือนเลื่อย
นะก็ต้องบอกกันที่คนที่จะเป็นหัวหน้าพรรคก็ต้องมีเป้าหมายเป็นนายก
แต่นี่จริงนะทุกคนนะเป็นหัวหน้าพรรคต้องเป็นนายกนะ
นี่
ครับ
ส่วนเป็นเมื่อไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
คุณดูนะวันนั้นนะตอนที่คุณเนวินพูดอ่ะ อนุทินนะเขินนะ
เกิดไหม
เขินมันไม่ต้องจับมือเองแล้วผูกเองด้วยนะ
นี่ภาพนี้นี่วันที่4 ตุลาที่บุรีรัมย์นะฮะ
ครับ
โอ้นี่
นั่นแหละมันเลยเป็นที่มาที่ต้องไปเคลียร์ใจกันนิดนึง
เคลียร์ใจกัน ทั้งนั้นก่อนนั้นก็เคลียร์กันแล้วนะ เส้นทางของสองคนต้องบอกว่าต้องน่าสนใจทางเอานี่เฉพาะทางการเมืองนะ
ครับ ทางการเมืองที่เจอกันเป็นทางการ
ต้องบอกว่าถ้าเทียบทางการเมืองเส้นทางเนี่ยครูใหญ่เนี่ยนะครูใหญ่มาก่อนนะ
ครับ ครูใหญ่อ่ะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นแต่คนรู้เรื่องการเมืองจริงๆเนี่ย
ต้องติดมาก่อนนะ ครับ
นี่
อืม
สมัยอยู่เลยนะเป็น
คือสมัยที่เป็น นายเวรของรัฐมนตรีปรีดาพัฒนาถาบุตร
นายเวร ใช่
นะฮะจำได้ไหมฮะ
ที่บอกรู้หมดเลยนะ
โอ้ยมาตั้งแต่ปี 29
ใค รยังไงใครอยู่ตรงไหนสสคนไหนคิดอะไรทำอะไร
ครับ
นี่
ครับ
รู้หมด
พี่วีรู้ขนาดนับก้าวเดินจากห้องประชุมไปห้องน้ำได้
อะไร
เป็นเสมือนหนึ่ง ผู้ติดตามผู้จัดการรัฐบาลนะขณะที่ คุณเนวินเนี่ยอยู่การเมืองท้องถิ่น
ท้องถิ่นมาตลอดนะ
ครับ
ท้อง
ตั้งแต่
ท้อง
ถิ่น
28
ถิ่นมา
เป็นกำนันก่อนแล้วก็มาสมัครสจ
และ
เมื่อปี
ก็มาเล่น
28
การเมืองใหญ่เนี่ยครั้งแรกปี
นี่
31
2531 นะ
สังกัดพรรคสหประชาธิปไตย
และ
ถ้าการเมืองใหญ่ต้องบอกว่าเข้ามาสังกัดเป็นสสสมาชิกก่อนคุณทักษิณที่จะเข้ามาเล่นการเมือง
หลังจาก และ แต่คุณทักษิณอยู่เบื้องหลังการเมืองก่อนนะคุณเนวินจากพรรคสหประชาธิปไตยเนี่ยนะ
อยู่เบื้องหลังการเมือง
ครับ
ครับ
ย้ายไปอีกทีหนึ่งปี 34ไปเลือกตั้ง 35 พรรคสามัคคีธรรม
พี่ช้างในมิติของการทำหน้าที่
ครับ
บริหารทางการเมือง เนวินชิดชอบเนี่ยเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการไหม
ไม่เคยเป็น
เห็นไหม ไม่เคยเป็นแต่เป็นครูใหญ่เป็นผู้นำได้
ไม่เคยเป็นนะ
ทักษิณชินวัตร
เป็นแต่รัฐมนตรีช่วย
รัฐมนตรีช่วยเกษตรครั้งแรก
สองกระทรวงครั้งแรกนี่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
การคลังเป็นการคลัง
นะ สมัยรัฐบาลคุณชวนหลีกภัย
อ๋อคลังแล้ว
สมัยโน้นนะ
สมัยขอโทษสมัยคุณบรรหารเนี่ยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ครับ
และก็สมัยคุณชวนสองเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะฮะแล้วก็คุณเนวินเนี่ยตอนที่ถูกปลุกปั้นทางการเมืองเนี่ย
ครับ
นะคนที่ปลุกปั้นทางการเมืองคุณเนวินคือใครรู้ไหม
ใคร
ด็อกเตอร์แมลงด็อกเตอร์อนุวัฒน์วัฒนพงศ์ศิริ
อนุวัฒน์วัฒนะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
โอ้นี่
นี่ลืมไปเลย
สส บุรีรัมย์อนุวัฒน์เนี่ย
ครับ
เอาตัวใหญ่เลย
แต่สุดท้ายก็โค่นคุณอนุวัฒน์ตกเลยสอบตกบุรีรัมย์
โอ้อนุวัฒน์
เมื่อก่อนคุณวัดนี่เขาโอ้โหบุรีรัมย์เป็นเสร็จกันนะ
โอ้โห นะฮะ ปีคุณทักษิณเนี่ยเข้ามาเล่นการเมืองทางการเนี่ยในฐานะคนดีเด่นดัง
ดีเด่นดังดีดัง
จำได้ไหมดีเด่นดังตอนนั้น
นักธุรกิจประสบความสำเร็จ
คุณจำลองศรีเมืองเนี่ยปรับครม.นะเอารัฐมนตรีออก
ครับ ครับ
จากนั่นนะ5รัฐมนตรีออกแล้วก็เอาดีเด่นดัง หนึ่งในนั้นก็คือ คุณทักษิณชินวัตร
คุณทักษิณเนี่ยก่อนที่จะเข้าพลังธรรมโอ้โหมีโอกาสเข้าไปประชาธิปัตย์ก่อนโอ้
มีการชวน
มี
โดย
คุณชวนนั่นแหละ
คนที่ไปชวนจริงๆเนี่ยคุณธารินนิมมานเหมินเพราะอยู่เชียงใหม่คนเชียงใหม่ด้วยกัน
ก็อยู่เชียงใหม่ด้วยกัน ถูกต้อง
อู้คำเมืองด้วยกัน นะ
เกือบเข้าประชาธิปัตย์แล้วมีแบบเส้นทางพลิกนิดเดียว
ครับ ใช่ และก็หลังจากนั้นดีเด่นดัง
ครับ
ก็ลาออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ต่างประเทศ
ครับ
เนื่องจากตอนนั้นกำลังถูกตรวจสอบคุณสมบัติการถือหุ้น
อืม
สัมปทานเกิน
ครับ
กำหนดนะและก็ไปเคลียร์เพื่อจะเคลียร์เสร็จแล้วก็มารับ หน้าที่หัวหน้าพรรคพลังธรรมพอรับหน้าที่หัวหน้าพรรคพลังธรรมเลือกตั้งปี 2538 เข้าร่วมรัฐบาลกับคุณบรรหารศิลปอาชานะเป็นรองนายกรัฐมนตรี
ครับ ที่มาพวกเจ๊นงเจ๊หน่อยครับมาร่วมตอนนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ดึงมาจากนี้
นั่นแหละ
นั่นเข้ายุคนั้น
จำแม่นนะจำแม่นเห็นไหมจำแม่นนะ
จำแม่นแล้ว
แล้วมาสร้างพรรคไทยรักไทยและสร้างปรากฏการณ์หนึ่งก็คือควบรวมพรรคเล็กมารวมกันทีเดียว
ครับ ครับ
ถล่มทลายเลยสมัย
ในการเลือกตั้งปี 2544 ชนะการเลือกตั้งเลยตั้งพรรคเลยนี่ตอนนี้ต้องบอกว่าส
ครับ 248ที่นั่ง
องฝ่ายเนี่ยต้องบอกแดงกับน้ำเงินเนี่ยพลังต่างๆเขาอยู่ที่ไหนบ้าง
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าฝั่งของสีแดงเนี่ยนะ
ครับ
คุมเสียงสสนะ
ใช่ครับ
เพื่อไทยอะไรคุมเสียงสสคุมฝ่ายบริหารแน่นอนเป็นนายกรัฐมนตรีนะตำรวจข้าราชการอยู่ฝั่งนี้นะโดยเฉพาะตำรวจเนี่ยโอ้อยู่ฝั่งนี้เลยตอนนี้นะ
ครับ ครับ
ครับ
อ่ะมาฝั่งน้ำเงินบ้างฮะสายสีน้ำเงิน
ฝั่งน้ำเงิน ฝั่งภูมิเนี่ยตอนนี้คุมเสียงเครือข่ายสวพลึบเลย สภาบน
150 150เยอะนะ จาก 200นี่นะ
บวกกับสภา
ก็ถ้าดูนะฮะ เพื่อไทย ในรัฐสภานะ มี
ใช่
ครับ
141 ถ้าภูมิใจไทยในรัฐสภา
ใช่ 70
มี
มี
230
230นะ
นับสวด้วย
ใช่ครับ
คุณเห็นภาพไหมเพราะฉะนั้น อำนาจการต่อรองมันจะเอ็นไม่ได้
ครับ
คุมทิศทางการเมืองท้องถิ่นแน่นอนเลย
โอ้นี่เลือกตั้งซ่อมอบจเนี่ยที่20จังหวัดเนี่ย สายสีน้ำเงินเกินครึ่งนะ
ดูได้เลยครับ
ชนะเกินครึ่งนะ
ดูได้เลยครับ
ชนะเกินครึ่งเลย
ตอนนี้สร้างเครือข่ายองค์กรอิสระแล้ว
เริ่มแล้วเดี๋ยวถ้ามีการสรรหาเมื่อไหร่เนี่ยมี
ครับ
รอดู
ครับ
กันหนึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินนี่กำลังเลือกกัน2
ครับ
ปปช
ครับ
3 ศาลรัฐธรรมนูญกูดูดิโอ้โหแค่นี้ก็บึ้งแล้ว
และ
และก็พอยึด
สภา
รัฐสภา
ครับ
เรียกว่ารัฐสภานะฮะก็ต้องบอกว่าอาการแรกออกแล้วและเป็นการแสดงท่าทีทางการเมืองฉันไม่เอาด้วย
กับการแก้
กับรัฐธรรมนูญ
ชัดเจนมาก
รัฐธรรมนูญ
ชัดเจนมากคือพรบประชามติครับ
ครับ
ครับ
ออกเสียงประชามติ สภา ล่างสสเนี่ยผ่านวาระ1วาระ2วาระ
ครับ
3แก้เรื่องของการออกเสียงแค่ชั้นเดียวจาก 2ชั้นเหลือชั้นเดียว
นะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยสว160กว่าคน
ใช่
บอกให้เอา2ชั้น และก็ตามกระบวนการกฎหมายเมื่อสวเนี่ยแก้หลักการสำคัญต้องเข้าสภาผู้แทนราษฎร
สภาผู้แทนราษฎร
สภาผู้แทนราษฎรไม่เห็นด้วย กับสว
ครับ
ด้วยคะแนนเท่าไหร่นะ
นี่ที่ไม่เห็นด้วย160กว่าแต่น่าสนใจอย่างยิ่ง
ที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย 348
48 นี่
อันนี้
ส
มติสภา
ส
อันนี้สสไง
งดออกเสียง65ครับ
คนที่งดออกเสียงคือพรรคภูมิใจไทย
มี
นี่
6คนไม่อยู่ในห้องแสดงว่า71เสียงครบสมบูรณ์เลยครับ
ถูกต้อง
<laughs> นะ
คุณเห็นภาพไหม
ทั้งพรรค
เหตุที่งดออกเสียงเพราะอะไร
ครับ
เพราะอ้างว่าการที่มี2ชั้นทำให้เป็น
คือ
หลักประกันในการแก้รัฐธรรมนูญ
และแต่มันสะท้อนให้เห็นว่า ภูมิใจไทยกับเสียงส่วนใหญ่ของสวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันถูก
เป็นอันหนึ่งเดียวกันและแน่นอนครับเสียงสวเสียงสสฝั่งภูมิใจไทยยืนตรงข้ามกับฝั่งเพื่อไทยฮะ
ครับ
นี่
เพราะเพื่อไทยต้องการที่จะปลดล็อกประชามตินะ
ใช่
ใช่คุณอนุทินให้เหตุผลทำไมสส65คนงดออกเสียง
ครับ ว่าไงครับ นี่
บอกว่ายังไงนะ
ครับ
บอกว่าการลงประชามติมันเป็นเรื่องใหญ่และเรื่องสำคัญของประเทศ
ครับ
ไม่ควรเร่งรัดกระบวนการเพราะจะมีผลกระทบต่อประเทศในระยะยาวนี่อธิบาย
โอ้นี่ให้สัมภาษณ์เมื่อ
เหตุผล
วันที่10ที่ผ่านมานี่เองโห
วันที่ 10
ท่าทีเป็นสวได้เลยนะ
ใช่ พี่ช้างเอาลึกลับนะ
ลึกลับไง
มีการพูดคุยกันจริงๆเรื่องนี้ว่าทำยังไงก็ได้ไม่ให้สภาล่ม
และมันไปสู่ที่บอกฮะมีการคานอำนาจกันแปล
ครับ
ใช่
ว่าถ้าสมมุติว่าไม่เห็นด้วยกันมันก็ยักแย่ยักยันขับเคลื่อนไม่ได้ใช่ไหมและนี่เป็นตัวพิสูจน์อันหนึ่งบอกว่าถ้าคาสิโนเนี่ย
ครับ
ไม่มีส่วนแชร์
ก็ไปไม่ได้
กฎหมายผ่านไหม
ไม่ผ่าน
ผ่านอาจจะยาก
ยากสิ
ยาก
นะ